สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ 26 การศึกษาของไทยในประชาคมอาเซียน ระดับอาชีวศึกษา ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ปัจจุบันรัฐบาลไทยได้จัดทำข้อตกลงในการเปิดเสรีการค้า การบริการด้านการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา ได้แก่การบริการข้ามพรมแดน การบริโภคในต่างประเทศ และการจัดตั้งธุรกิจเพื่อให้บริการ จากงานวิจัยพบว่าการอาชีวศึกษาของไทยเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียน มีศักยภาพและความเข้มแข็ง ประเทศส่วนใหญ่ในอาเซียนมีการศึกษาอาชีวศึกษา เพื่อฝึกฝนในวิชาชีพโดยเฉพาะ มีเพียงประเทศสิงคโปร์ที่มีความเข้มแข็งกว่าประเทศไทย อย่างไรก็ดี จุดอ่อนของอาชีวศึกษาของไทยที่สำคัญ หากเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านก็คือ ทักษะด้านภาษาอังกฤษของทั้งบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนนักศึกษาครับ กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานอาชีวศึกษา ได้ดำเนินการให้นักศึกษาสายอาชีวะ มีความพร้อมในการเข้าร่วมประชาคมอาเซียนที่สำคัญได้แก่ การพัฒนาภาษาอังกฤษ โดยจัดให้มีหลักสูตร 2 ภาษา หรือหลักสูตรที่สอนบางวิชาเป็นภาษาอังกฤษ ในสถานศึกษาที่มีความพร้อม มีการจัดจ้างครูต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และภาษาอาเซียน มีการจัดอบรมภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน รวมทั้งการจัดทำโครงการเรียนรู้ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ทักษะความชำนาญด้านอาชีพให้แก่นักศึกษา เป็นที่น่ายินดีครับ เมื่อผลการวิจัยพบว่าการอาชีวศึกษาของไทย เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเข้มแข็งเมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียน และมีการนำเข้าของการศึกษาในรูปแบบบริการออนไลน์ หรือไปศึกษาในต่างประเทศ หรือเปิดให้บุคลากรทางการศึกษาจากต่างประเทศในอาเซียนมาทำการสอน พี่น้องชาวอ่างทองที่รักครับ แม้การอาชีวศึกษาของไทยจะได้เปรียบประเทศอื่นในอาเซียน แต่ลูกหลานของเราจำเป็นต้องพัฒนาทักษะที่สำคัญในวิถีอาเซียน โดยเฉพาะทักษะภาษาอังกฤษและภาษาของประเทศที่ให้ความสนใจในแต่ละอาชีพ แต่ตามธรรมชาติการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาสายอาชีพส่วนใหญ่ จะเรียนรู้ได้ดีด้วยการปฏิบัติหรือลงมือทำเฉพาะในสิ่งที่ตนสนใจ ไม่มีนิสัยรักการอ่าน หรือความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้ ครอบครัวจึงมีความสำคัญในการสร้างความตระหนักให้พวกเขามองเห็นอนาคตของตนในสนามแข่งขันของผู้ประกอบการทำนองเดียวกันกับนักเรียนวัยมัธยมศึกษา เพราะเขาเหล่านี้อยู่ในยุคแรกก้าวเข้าสู่อาเซียนเหมือนกัน จึงยังมีประสบการณ์ด้านการใช้ชีวิตในวิถีอาเซียนไม่เข้มข้นเพียงพอ พี่น้องชาวอ่างทองที่รักครับ การสนับสนุนการส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีพ ให้แก่ลูกหลานของเราในยุคนี้ ถือว่ามีความสะดวกมาก เพราะสามารถศึกษาหาความรู้ได้ในทุกที่ทุกเวลาบนเครือข่ายสังคมออนไลน์ ขอเพียงแต่เราต้องให้เวลาและดูแลชี้แนะสั่งสอน อย่างสอดคล้องกับความสนใจของเขา นอกจากนี้เรายังสามารถเรียนรู้การอาชีวศึกษาไปพร้อมๆ กับเด็กในปกครองของท่านได้เช่นกันครับ นักศึกษาสายอาชีพของไทยเป็นกลุ่มที่ได้เปรียบในการประกอบอาชีพ เนื่องจากมีความต้องการอย่างหลากหลายเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันคู่แข่งจากสมาชิกชาติอื่นก็เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นเราจึงควรเตรียมลูกหลานที่เรียนสายอาชีพของเรา ให้มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะสามารถแข่งกับผู้อื่นได้ในอนาคตครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ 27 การศึกษาของไทยในประชาคมอาเซียน ระดับอุดมศึกษา
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป